สวัสดีครับ ตอนนี้ผมTKBKungครับในเกม Minecraft กันอีกแล้วกับ Minecraft ชีวิตรอดโลกมังกรเองซึ่ง เราเจอสองพี่น้อง เจ้าโง่สองพี่น้อง แกคิดเหรอว่าแกจะสามารถทำอะไรข้าได้ เจ้าจะคิดว่าทำอะไรฉันได้ ฉันมีเป้าเล็ง ฉันเป็นที่ล็อกเป้าในการต่อสู้กับแกอยู่แล้ว อ้าว จะหายก็หายไปดื้อๆอ่ะมันแปลงร่างเป็นวัว หรือเปล่า มันแปลงร่างมันเป็นวัวหรือเปล่า ลองฆ่าวัวสิ จากการวัวเลย มันไม่ได้กลายร่างเป็นวัว ลงไปดีกว่าทุกคน ไป สองพี่น้อง ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งหาย จะต้องไปหามังกรทะเลฆ่าแล้ว หากิ้งกือทะเลฆ่า น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ถ้าจำได้ แต่แค่มันยังไม่เกิด เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ที่ข้าจองไว้มันอยู่กับข้าแล้ว โอ้โห Oh my goodness oh my goodness oh my goodness oh my goodness มันจะใช้นั่นไม่ได้ไม่ได้ not not am not am not ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แล้วไม่เอา ไปดีกว่า มังกร มังกือ มังกือ มังกร ต้องอยู่แถวนี้ คือพื้นที่ศูนย์รวมมังกรเลยนะปรับพิการ จึ๊บ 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 แล้วก็ จึ๊บ พื้นที่นี่แหละ โอเค ไม่ได้มีบล็อก ฉะนั้นตามหามังกรตัวอื่น แล้วก็กินเนื้อของกวาง ไป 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 เดี๋ยวข้ากลับมา ข้าขอไปตรงอื่นผจญภัยตรงอื่นก่อนแล้วกัน เวล15เราเวล15แล้ว โอ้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  นอนจะไม่ดุฆ่าเรา แบบนี้ว่าจะมีมังกรหรือมาตัวอะไรสักอย่าง ผมว่าจะมีตัวอะไรสักอย่าง โอเคฉันเจอแล้วแหละ มันอยู่นั่น ฆ่ามันเลย โอ้ มันโดนฆ่าแล้ว โอ้โหน่าสงสารซะเหลือเกิน เจ้าดูน่าสงสารมาก โอเค อยากรู้เหมือนกันว่าเราฆ่ามังกรไปแล้วกี่ตัว มันก็เหมือนมังกรแต่อีกมุมนึงก็ดูไม่เหมือนมังกร มังกรหรือไม่ใช่มังกร ตัวที่เราฆ่าแล้วน่าจะเหมือนมังกรมากที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้ามังกรน้ำ แต่ Stone Dragon เนี่ยไอ้มังกรหินเนี่ยน่าจะไม่ใช่ เจอปัญหาอะไรอีก รู้สึกว่าตอนมันมืดแล้วพวกวิลเลจเจอร์มันก็น่าจะกลัวแล้วก็รีบกลับบ้าน น่าจะกลัวมังกรว่ามังกรน่าจะเกิด โอเคน่าจะใช่ ฉะนั้น กลับไปนอนเลย เรือน้ำนอน มันก็ทำงานกันขยันขันแข็งมากเลยนะ แต่ละตัวเนี่ย ฉันไล่แกออก <laughs> เราไล่ วิลเลเจอร์ตัวหนึ่งออกแล้ว ไล่มันออกมาจากที่ทำงาน ไม่ให้มันอยู่ ไล่ออก <laughs> ไปกันต่อ <gasps> นี่ก็ โอ้โทษที ฉันกำลังจะขุดอยู่แกมาบัง อ๋อ ไล่ออก มันย้ายไปทำงานชาวนาหมดเลย เดี๋ยวให้งานคืนให้งานคืน งานแก งานแก เอาไหม หรือไม่เอา ทำงานสิ ไม่ทำอะไร ไปเลยดีกว่าทุกคน ดูเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อเราเจอจุดล็อกเป้าแล้วก็ยิงได้แล้วอะ แค่เราขึ้นไป แล้วก็หาตัวที่เราจะยิง แล้วก็เล็ง ยิงอ้า เต็มเต็มเลย โอ้โหนึกว่าตัวเองจะตายแล้ว โอ้โห ทำข้าตกลงมาเกือบตาย ไปเลยทุกคน กลับบ้าน กลับบ้านกันทุกคน เกิดทุกวี่ทุกวัน ทุกครั้งที่อยู่ ไม่พัก ไม่ให้พัก ให้ทำงานอย่างเดียว ฉันทำงานเป็นนักรบมัง มันวิ่งมามันน่าเกรงขาม โอ้ โอ้ตายก่อนได้ตายก่อนก็ได้ตายก่อน ตายก่อนก็ได้ใช่ค่ะค่ะ เฮ้ยแกรีบเข้ามาเร็วจังเลย ไปเรารีบขึ้นไปแล้วก็ไปยิงมันข้างบนโอ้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 รีบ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 หน่อยรีบ รีบหน่อยกันก่อนที่มันจะรู้ตัว มันไงมันพ่นพลังใส่เราแล้วแค่นี้เอง แค่ฆ่าพี่น้องของแกเอง มังกรอันตราย มันทำร้ายไม่ได้ ต้องจัดการมังกรอีกตัวที่มันอยู่แถวเนี้ย อยู่นี่ ตรงระยะห่างนิดหน่อย อย่า อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอ่ะ มันน่าจะหายตัวแล้ว หายตัวแบบนี้ทุกคนน่ะ ทุกตัวเลยมันหายตัว หายตัวแบบนี้ทุกตัว เอาไว้ก่อน อยู่ดีก็หายตัวไป เจอสองตัวฆ่าหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งห้า อีกตัวหนึ่งหายแล้วมันก็เกิดใหม่ เข้ามา หน้าเกรงขาม ล็อกเป้าเล็งตรงนี้ก็ได้ อย่า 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 โอเคทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ บาย